คุณยายคะ ทำไมเรามาสร้างบารมี แล้วยังต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งกันด้วยคะ เออ นี่เนาะ แต่หลังจากถามเสร็จปรากฏว่า อยู่ๆคุณยายก็พูดกับหลวงพี่หมูขึ้นมาเพื่อให้ลูกได้ยินว่า อ่า นี่นะ มาร เอาเรามากระทบกันให้ใจขุ่น อ่า นี่นะ แล้วก็เอาวิบากมาปรับของใครก็ของใคร ระวังจะติดลบอายุธาตุบารมี มารเอาเรามากระทบกันให้ใจขุ่น คือมารเอากิเลสเนี่ยไปเกาะ ในใจ ของคนที่เผลอนะจ๊ะ ที่เผลอๆเนี่ย พอไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวรั้งไว้ ก็ตกเป็นทาสของมาร มารต้องการให้ทำอะไรเนี่ยให้ขุ่นใจก็ขุ่น ให้คิดวนๆปล่อยวางไว้ลง ให้ถือสาหาความอะไรเงี้ยอย่างนี้นะจ๊ะ และพอไปคิดอย่างนั้นก็เป็นวิบากทางใจ แล้วเอาวิบากนั้นมาปรับคดี นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ถ้าทางใจก็ระดับหนึ่ง ทางวาจาก็อีกระดับหนึ่ง ถ้าทางกายก็อีกระดับหนึ่ง เอามาเซตเป็นโปรแกรม เป็นผังวิบากกรรมเลย ของใครก็ของใคร นี่ระวังจะติดลบ เรามาสร้างบารมีเราก็ต้องการติดบวก นี่นะ หรือคูณหรือยกกำลัง ในการสร้างบารมี ให้บุญเยอะๆใช่ไหมจ๊ะ นี่ท่านสอนเลยบอกระวังจะติดลบอายุท่าบารมี คือเวลากระทบกระทั่งกันปุ๊บ เราใจใสก่อน อ่า เราชนะ ถ้าเขายัง ไม่ใสนะคิดข้ามคืน ว่าเป็นหน้าทำไมถึงทำกับฉันได้อย่างนี้นะ อย่างนี้อ่ะ อ่า นั่นเขาแพ้ไปแล้ว นี่นะ ไม่ใช่แพ้คนที่ทะเลาะกันนะ แพ้พญามารไปแล้ว ผมมารบังคับให้มนุษย์ทะเลาะกัน มีนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ นี่จ้ะ